คือนอนในรถให้แม่พระ สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคม พศ 2565 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง เช้าเนี้ย ฝนตกตั้งแต่ตี 4คุณแดงค่ะ ฝนตกตั้งแต่ตี 4ทำกับข้าวถวายพระนึกเลยแหละพระจะเดินบาตรไหมเนาะ เพราะว่าฝนตกยังไม่หยุดเลยใช่ไหม ตกตลอดเลยนะ ออกจากบ้านก็
ก็ตกอยู่
สวดมนต์ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยเตรียมสำรับภัตตาหารเสร็จก็ ออกจากบ้านก็ 6:10
6:10ได้
กะว่าจะรอเผื่อพระท่านฝนหยุดท่านจะได้เดินบาตร ผลปรากฏว่าสายบ้านค่าย ไม่มีพระเดินเลยเพราะว่า เดี๋ยวสิคะ
อ่า
สายวัดบ้านค่ายอ่ะถ้าฝนตกน่ะ พระท่านจะไม่เดินบาตรก็จะมีแม่ครัวทำ ภัตตาหารถวายตอนเช้า แล้วก็พอเดินไปบ้านหลวงตาฝน จอดบ้านหลวงตาฝนถวายภัตตาหารหลวงตาฝนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เห็นพระ ท่านเดินกลางร่มอยู่หนึ่งรูป เราก็เลยบอกไปเร็วไปเร็วรีบไปให้ทันโรงสีข้าวเพราะว่าท่านกำลังจะเดินผ่านโรงสีข้าวแล้วก็ให้แสงบุญนิมนต์ท่านเข้ามาตรง
ลงสี
บริเวณบ้านบริเวณโรงสีก็จะมีเขาเรียกอะไรเชิ
ล่ม ชายคา
งชายชายคายื่นไปก็ได้ใส่บาตรท่านหนึ่งรูป แล้วก็ให้โยมที่รับ เขาเรียกว่าอะไรรับอาหารไปส่งที่วัดน่ะก็ถวายส่วนที่เหลือไป
อาหารจากพระ ฝากไป
วันนี้เตรียมอาหารถวายพระตามเส้นทาง3รูป แล้วก็ท่านพระครู หลวงตาฝน
แล้ว ก็
พระตี
พระตี
ทั้งหมดเตรียมไว้6รูปแต่ได้ใส่บาตรจริงๆแค่
สาม
3หลวงตาฝนพระตี
พระวัดบ้านค่าย
แล้วก็พระวัดบ้านค่ายแล้วก็ ท่านพระครู
พระครู
ก็เปียกและตอนกลับมาจากวัดพระท่านเปียกกันเป็นแถวเลยนะคะ ก็กางร่มแล้วก็เดินเวลาเรารู้เลยแหละเวลาที่เรากางร่มแล้วเวลาที่รับบาตรใส่บาตรฝนมันก็ต้องไอ้นี่ก็กลัวเหมือนกันแหละเพราะว่าเราเพิ่งจะหาย
พระก็จะลำบากหน่อยช่วงระยะที่ฝนตก
ช่วงเนี้ยช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะต้อง ญาติโยมก็ลำบากลำบากทุกที่แหละค่ะมันไม่มีอะไรที่มันไม่ลำบากหรอกนะ ลำบากก็เป็นความเพียรไป แล้วก็วันนี้ก็ ทำอาหารเสร็จน้องอิ่มก็ไปออกหน่วยเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานออกหน่วยวันนี้ไปทำงานแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
วันนี้ ไปทำงาน
เสาร์อาทิตย์นี้ป้าตาไปต่างจังหวัดนะคะมีงานแต่งงานนะ แล้วก็
ไม่เป็นไรใกล้วัดไหนไปวัดนั้น
เดี๋ยว ก็ดูก่อนว่าเราจะได้ ใส่บาตรตามปกติไหมถ้าไม่ได้ใส่บาตรตามปกติก็จะไปทำบุญตามวัดเส้นทางที่เราผ่านเราก็จะไปทำบุญส่วนใหญ่ที่เราไปวัดต่างๆเนี่ยเราจะไปถวายค่าน้ำค่าไฟ
อ่า
ให้วัดเป็นซะส่วนใหญ่ แล้วก็วันนี้ก็มีกับข้าวเยอะแยะเลยเสีย ก็ กับข้าวที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่ป้าตาก็จะทาน เช้ายันเย็นกันเลยนะคะคือไม่
อืม
ได้ทำคือทำมื้อเดียวก็อยู่เช้ายันเย็นไปเลย วันนี้น้องอิ่มคงจะสายเพราะว่ายังไม่เห็นโทรมาเลย วันนี้คุณลุงแดงมีต้มถั่วเขียว แล้วก็อากาศเป็นไงคะเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม ตกเรียกว่าตกทั้งคืนมั้ง
นะว่าฝนตก กลางคืนเลย
เกือบทั้งคืนนะว่าแต่มาตกหนักอีกทีตอนตีสี่ตีสี่ตีห้าเนี่ย
เริ่มตกมาตั้งแต่ ที่ว่ามีปล่อยๆมาตั้งแต่2-3 ทุ่มแล้ว
ประมาณนั้นนะคะก็
เพราะว่าเสียงหมามันไม่แย่งที่นอนกัน
แล้ว
มันก็เลยออกมาดู
ใช่ขนาดเราทำที่ให้หมานอนมีหลังคามันไม่เข้ามากันนะ
มันไปนอนตรงนู้น
มันไปนอนแย่งกันตรงหน้าบ้านนอนตรงนี้เนี่ยแล้วก็เลยบอกเนาะหมาเนาะหมาหาที่หลับที่นอนให้อย่างดีทำหลังคาให้อย่างดีไม่เข้ามาหลบฝนไปแย่งกันนอนที่ที่เดียวกันเนี่ย
ตรงหน้า อ่า
วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระวันนี้วันโกนนะคะวันพระก็ ไปทำบุญที่วัดหนองคอกหมู
เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวป้าตาก็จะจัด ขนมไปวัดวากาแฟ
แล้วว่ากาแฟ
แล้วก็ต้องเตรียม พรุ่งนี้ก็ว่ามีปลาส้มถวายพระง่ายๆแล้วก็หมู่นี้ก็ ไม่ค่อย ร่างกายเหมือนยังไม่เข้าที่เข้าทางนะแต่ป้าตาก็เป็นอย่างนี้มาหลายจะเป็นปีแล้วนะที่ร่างกายรู้สึกว่าอ่อนแอ แล้วก็แบบไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อก่อน
ตั้งแต่โดนวัคซีนมาเลย
นั่นนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรา
เออ
เหมือนเราอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะ ออกกำลังกายก็ไม่ได้อะเนาะเพราะว่าเหนื่อยง่ายเหนื่อยเร็วเหนื่อยระบบหายใจก็
อืม
ทำได้แต่เพียงทำสมาธิภาวนาดูลมหายใจที่ลึกๆขึ้นไปแล้ว ทำลักษณะนี้มันก็จะได้ทั้งสมาธิด้วยได้ทั้งการดูแลรักษา กายภายในของเราด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะสินค้ามาแนะนำสินค้า ดีๆที่เราใช้แล้วดีเราจึงบอกต่อ Wonderful Smile นะคะ นี่คือยาสีฟันนะคะใช้แค่ เมล็ดถั่วเขียวนะคะแปรงฟันพอแปรงเสร็จเรียบร้อยอย่าเพิ่งบ้วนปากให้เอาฟองนั่นนะที่เราใช้อยู่เนี่ยทำก๊ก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 ในปากเหมือนเราบ้วนปากนั่นนะคะ ทำอย่างนั้นนะคะกลั้วคอ
กลัวคอ
ไม่มีกลิ่นปากเลยลองดู เนี่ย บำรุงรักษาอย่างดีเลยดูในคลิปนะคะจะเห็นเลยว่าสรรพคุณของเขาดีมากเลย และเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ยาเหลือง น้ำมันเหลืองที่ป้าตาปวดแข้งปวดขา อันนี้นะตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะ แล้วคอมันไม่ค่อยโล่งป้าตาก็หยดในน้ำอุ่น
อันนี้ใช้
นะ
หนึ่งหยด
หนึ่งหยด
อืม
แล้วก็ชงดื่มเนี่ยน้ำประมาณเท่าแก้วเนี้ย เนี่ย ดื่มอันนี้ตอนเช้าๆเนี่ยคุณลุงแดงกับป้าตาทานให้หมดค่ะ ก็จะทานหนึ่งคือน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
เดี๋ยวคราวต่อไปก็เอาน้ำมะนาวแล้วหยดไอ้นี่หนึ่งหยด มันโล่งไปหมดเลยนะคะมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนกันแบบว่า ดันท่อลำไส้เราทุกอย่างโล่งไปหมดเลยก็ถือว่าใช้ดีนะคะแล้วก็ ช่วงนี้นะคะอย่าลืมนะคะวิตามินซีนะวิตามินซีอันนี้ของป้าตาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นวิตามินที่ผลิตในเมืองไทย ไม่ได้สั่งตรงมาจากนอกเราก็จะ มีใช้ตามอัตภาพของเรานะคะวิตามินซีเนี่ยป้าตาทานวันละ1 เม็ด นะคะ แล้วก็นี่ สบู่สมุนไพรบัวชมพูนะคะลบรอยกร้านดำ บนใบหน้าแล้วก็สเปรย์พ่นปากกระชายขาวอันเนี้ยโอเคเลยนะคะ แล้วก็ผงซักฟอกเพียว ผงซักฟอกมหัศจรรย์นะคะแล้วก็ฟองน้ำว้าว อันนี้ก็เป็นฟองน้ำมหัศจรรย์ผงซักฟอกเพียวเนี่ยแช่ผ้าทิ้งไว้นะคะผ้าสีสดใส ผ้าขาวสะอาดได้ใจ รักป้าตาและคุณลุงแดง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะ
หา ปุรา ปุราปุเรติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานัง อุปกะปริตัง ตุมหัง ขิปะเม วะวิจตุ สัพเพปุริสังกปา จันโท ปานาโสยะถา